สวัสดีค่ะ
พอดี iPad รุ่นใหม่ออกมาใช่ไหมคะอยากได้
ต้องแบบ keep pushing yourself to the limit ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Welcome to the Pamguin Channel ยินดีต้อนรับสู่ The Pamguin Channel สำหรับ อี พี สอง วันนี้แพมจะมาพาท่านผู้ชมไป Adventure ต่อไปอีกแล้วนะคะ Guest ของเราวันนี้ก็เป็นนานานี่เองค่ะ นานาเป็นญาติของแพมค่ะ นานาเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบแล้วน่ารักมากเลยค่ะ ทุกทีที่ไปด้านนานา นานาก็จะมีกิจกรรมทำตลอด ไม่ว่าเป็นทาสีผนังบ้าน อ่านหนังสือ หรือก็แค่คุยกับแพม นานาก็มักจะทำให้ตัวเองมีความสุขตลอด แล้วก็มีวิธีแก้เบื่อของตัวเองที่แพมคิดว่าอันนี้ effective มากค่ะ แพมก็เลยวันนี้จะมาแชร์ให้ท่านผู้ชมเกี่ยวกับ life ของเรามากขึ้น แล้วก็จะแชร์เกี่ยวกับ project อันล่าสุดของนานา แต่แพมจะไม่ spoil เพิ่มเติมแล้วนะคะ เราไปดูกันเองเลยค่ะ นานา นานาอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นานา นานาเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
เอิมเจ๊แพมได้ข่าวว่านานาเริ่ม store ชื่อว่า The Everything Store ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นานาให้เจ๊แพมทัวร์ร้านของนานาหน่อยได้ไหมคะสวยมาก
ฮัลโหลค่ะ ชื่อว่านานาค่ะ ตอนนี้เราไปชมข้างในก่อนนะคะ
ตอนนี้เรากลับมาอีกแล้วกับเจ้าของของ The Everything Store นานาเดี๋ยวเจ๊ถามนานา like a few questions เกี่ยวกับร้านของนานาหน่อยนะ นานาคิดคอนเซปต์ของร้าน Everything ยังไงอะคะ
วันหนึ่งนานาอยู่บ้านอาม่าใช่ไหมคะ แล้วก็แบบคิดว่าอยากขายค่ะ แล้วก็พอดี iPad รุ่นใหม่ออกมาใช่ไหมคะ อยากได้ ก็เลยเปิดร้านนี้ค่ะ ชื่อว่า Everything Store ค่ะ
อ๋อ แล้วนานามี goals ไหมอะคะสำหรับร้านของนานา นานามีแบบ vision for like your store ไหม
Target ของนานาคือจะได้ สามร้อยห้าสิบ แพ็คค่ะ หนึ่ง
โอ้เยอะมาก
หนึ่งร้อยห้าสิบ จะไว้จ่ายตังคนที่ช่วยทำ แล้วก็อีก สองร้อย จะไว้ซื้อ iPad ค่ะ
That's actually a good idea because คนเขาช่วยเราแล้วก็ควรตอบแทนเขา ซึ่งแพมคิดว่าอันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีมากแล้วนานาคิดแล้วก็ it's very good. So Nana, do you have like any ideas ว่าแบบสมมติว่าตอนส่งของใช่ไหมอะคะนานาจะแบบ persuade ให้แบบ customer มาซื้อ product ของนานา in particular, do you have like any techniques ไหม
จะโชว์ ต้องโชว์ว่าเราแบบพับเก่ง แล้วก็แบบ persuade เขามาซื้อของ คือแบบมันอาจจะยากหน่อย แต่ว่า in the end you get a lot of customers.
นานาส่งของให้ customer ยังไงอะคะแบบช่วงออนไลน์อมอย่างที่เรารู้เราไปเจอเขาอย่างไม่ได้ นานาแบบ ship ออนไลน์ให้เขา through แบบใช้ media อะไรอะคะ
ติดต่อใน Facebook ไลน์ ของเนมาม่าค่ะ
อ๋อเรามีออริกามิพวกนี้ที่นานาอยากโชว์ทุกๆคนบน Pamguin Channel ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นานามีแบบ advice ให้แบบท่านผู้ชมไหมอะคะสมมติว่าท่านผู้ชมเขากำลังอยู่ในเวลาที่แบบเบื่อมากแบบอยู่ที่บ้าน นานาแนะนำกิจกรรมให้เขาหน่อยได้ไหมคะ
เออแนะนำซื้อแพ็คโอริกามิของหนูนะมาไว้พับเรื่อยๆค่ะ
แล้วปกตินานามีแบบ shop ของนานาสมมติว่ากำลัง going through like a hard time อยู่ใช่ไหมอะคะนานามีแบบเรียกว่าอะไรแบบ self แบบ motivation ยังไงอะคะสำหรับตัวเอง
คือต้องแบบถ้าแบบมี hard time ใช่ไหมคะ พับโอริกามิอย่างนี้ แล้วก็แพ็คของใช่ไหมคะ ต้องแบบ keep pushing yourself to the limit ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะนานาที่มา The Pamguin Channel วันนี้แพมรู้สึก very honored ที่ได้ interview กับนานา แล้วก็ I really hope you enjoyed it.
สวัสดีค่ะ
ค่ะ แล้วนี่คือ อี พี สอง ของเราในวันนี้นะคะ Hopefully ท่านผู้ชม enjoy ดูวิดีโอของแพม แล้วแพมก็อยากขอบคุณทุกๆคนที่ได้ให้แพม feedback แพม appreciate feedback แล้วก็ comment มากๆ เพราะว่าแพมจะได้รู้ว่า point ไหนที่แพมดีแล้ว แล้ว point ไหนที่แพมจะแก้ไขได้ค่ะ จะได้แพมทำวิดีโอต่อไปให้เจ๋งขึ้น แล้วก็จะได้แพม improve ใน point ที่ in my weaknesses อะค่ะ สุดท้ายแล้วอย่าลืม like share and subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วย นานะ come on come on นานาเห็นกล้องไหม มีท่านผู้ชมอยู่ เรา wave bye bye กันดีกว่าไหม Bye bye see you soon ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ